สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเบิร์ดนครปฐมนะครับ มาแล้วครับ นำเหรียญตัวจริงนะครับผมนะอ่าเหรียญตัวอย่างซึ่งเป็นเหรียญตัวจริงของ คงกระพันร้อยปีหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ หลังจากเมื่อสองวันก่อนนะครับ อัดลงมานะครับ ก็เป็นการแค่ว่าคาดคะเนนะครับว่าเหรียญจะรูปทรงประมาณนี้นะครับผมนะแต่วันนี้ครับ เหรียญตัวจริงออกมาให้ได้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ ด้านหน้าชัดเจนเลยนะครับ ว่าเขียนคำว่านี่ครับเป็นคำว่า คงกระพันร้อยปีหลวงปู่แพ้วปวโร และเป็นรูปทรงนะครับ ครึ่งองค์แบบเดียวกับเหรียญคงกระพันรุ่นแรกวัดลางหมันเลย นะครับ เป็นรูปทรงเดียวกันเลยนะครับ ไม่ได้ อ่าหนึ่งห่างไกลที่เราจินตนาการไว้นะครับ ก็คือนี่ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อทองคำนะครับผมนะอ่าเหรียญตัวอย่างจะยังไม่ต่อโค้ดจะยังไม่มีหมายเลขรันเบอร์นะครับ แต่จะเอามาให้ชมกันเฉยๆนะครับ และก็ด้านหลังนะครับ นี่ครับจะเป็นคำว่าพระราชมงคลวชิราคมนะครับ แล้วก็เป็นยันเดียวกับคงกระพันนี่ครับ อันนี้คงกระพันรุ่นแรก ปีห้าสามนะครับ อันโด่งดังนะครับ นี่นะ เป็นยันตัวเดียวกันนะครับ พิเศษวัดลังหมัน นะครับ อันนี้เป็นเหรียญตัวอย่างของเนื้อทองคำนะครับ ต่อไปเนื้อเงินสวยมาก เนื้อเงินนี่ต้องบอกว่าสวยมากนะครับ สมการรอคอยจริงๆนะครับผมนะ อันนี้เนื้อเงินด้านหน้านะครับ และก็นี่ครับ เนื้อเงินด้านหลังครับ เนื้อนวะซึ่งยอดเต็มไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นวะยอดเต็มแล้วนะครับ อ่านะครับ ก็ยินดีกับ พี่ๆน้องๆทุกๆท่านที่จองเข้ามาทันนะครับ กับเนื้อนวะนะครับ ซึ่งเต็มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ อันนี้เนื้อทองฝาบาทก็สวยนะอย่างกับทองคำเลย เนื้อทองฝาบาทอย่างกับทองคำเลยนะครับ สวยมาก อันนี้เนื้อทองแดง โอ้โห ทองแดงก็ไม่ไม่ ไม่ขี้เหร่เลยนะ ทองแดงก็สวยเลยนะครับ ดูนะครับนี่ครับเส้นสายฝนชัดเจน ทองแดงก็ใครยังไม่ได้จองนะ รีบจองได้เลยนะพี่นะอ่าใช้ต้นทุนน้อยด้วยนะครับ ทองแดงเหรียญละหกร้อยบาทมา ต่อไปผมจะมาไล่ราคาให้นะครับ นะครับ ทองคำนะครับจะเป็นชุดนะครับผมนะ ชุดทองคำบวกกรรมการนะครับ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ซึ่ง หลังจาก อี พี ที่แล้วผมอัดลงมานะครับ พี่พี่ เอฟ ซี ขอเช่าบูชานะครับถึง สิบ ชุดนะครับเออขายไปทั้งหมด สิบ ชุดแล้วนะครับ ที่พี่ๆจองกัน นะครับอ่านี่ครับ สิบ ชุดเลย นะครับสิบชุดก็หลายๆทุกท่านเลยนะครับมีอยู่แค่ท่านเดียวที่แบบ อืมทุกท่านเลยนะครับที่เอากรรมการทองคำเลย นี่ครับอ่าเดี๋ยวให้ดู นิดหนึ่งนะครับผมนะ นี่ครับ อ่านะครับนี่ครับสิบ บางท่านเอาสองชุดนะครับนี่ครับ นี่ นะครับอ่ะ โอ้แบบต้องบอกว่า พอได้เห็น teaser วันนี้โอ้โหวันนี้ผมลงหน้าเฟซ วันนี้จดไม่ทันเลยนะครับผมนะวันนี้ โควต้าผมนี่เนื้อเงินนี่ห้าหกร้อยนะครับโควต้าผมหกร้อยเหรียญเนื้อเงิน แทบจะไม่พอนะครับผมนะต้องบอกอย่างนี้เลยนะทองแดงนี่ก็ใกล้ๆจะเต็มแล้วนะฝาบาทใกล้จะเต็มแล้วนะครับเนื้อทองอ่าเนื้อเนื้อทองคำ ใครอยากได้เดี๋ยวผมหาให้ได้นะครับอ่าทองคำยังพอมีพอมีให้พี่ๆได้จับจองเป็นเจ้าของนะครับต้องบอกว่าทองคำสวยมากนะครับนี่ครับทองคำไม่ใช่ว่า ได้เหรียญเดียวนะนะครับชุดทองคำประกอบด้วยทองคำเงินนวฝาบาทและทองแดงห้าเหรียญนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับท่านใดแบบไม่อยากได้กรรมการนะขอแค่เอาชุดทองคำก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับหรือถ้าเอากรรมการด้วยกรรมการจะได้สิทธิ์ได้เลขเดียวกับทองคำสมมุติพี่ได้กรรมการหมายได้ทองคำหมายเลขหนึ่งร้อยก็จะได้ทองกรรมการหมายเลขหนึ่งร้อยไปด้วยนะครับก็คือ พ่วงกันไปนะแต่ถ้าท่านใดแบบอยากได้กรรมการอย่างเดียวต้องรอให้ท่านที่เอาทองคำแล้วไม่เอากรรมการนะครับถึงจะได้สิทธิ์นั้นเพราะว่ากรรมการและทองคำสร้างเท่ากัน นะครับส่วนเนื้อเงินครับ ยังให้ราคาจองอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท นะครับผมยังให้ราคาจองอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะอ่านี่ครับผมจะพยายาม ดึงตรงนั้นตรงนี้เพื่อนๆฝูงๆมานะตามโควต้านะครับเอาแบบ ยังไม่ขอบวกนะครับเอาราคา สามพันห้าร้อย บาทกับราคาจองวัดเลยนะครับอันนี้นะครับผมนะเนื้อเงินนะส่วนเนื้อทองเนื้อนวะเนี่ยผมไม่รู้จะไปหาที่ไหนแล้ว นะศูนย์ไหนก็เต็มหมดแล้วนะครับเพราะว่านวะสร้างน้อยหน่อยนะครับผมนะอ่าส่วนเนื้อทองฝาบาทนี่สวยยังไงทองคำยัง ใช้ว่าพอมีดีกว่านะใช้คำว่ามีเยอะไม่ได้นะยังแค่พอมีนะหลายๆศูนย์ก็เริ่มปิด ยอดของฝาบาทไปเช่นกัน นะครับนี่ครับและเนื้อทองแดง นะครับฝันใจมหาชนเลยนะครับต้องบอกว่าเนื้อทองแดงนี่เป็นเหรียญขวัญใจมหาชน นะครับผมนะเพราะว่าอะไรราคาไม่สูงหกร้อยบาท นะครับราคาไม่สูงหกร้อยบาทนะครับอ่าแจกลูกแจกหลานนะครับเก็บได้ สบายๆเลยนะครับทองแดงยังพอมียอดอยู่นะครับผมนะอ่ะ วันนี้นะครับผมก็ได้นำเหรียญตัวอย่างรูปเหรียญตัวอย่างมาให้ชมกันแล้วนะนะครับนี่ครับให้ชมกันชัดๆไปเลยจุใจกันไปเลยนะทองแดงด้านหลังนะครับด้านหน้าครับ เนื้อทองฝาบาทนี่ผมแนะนำเลยนะนะครับ นวานี่หมดไปแล้วนะครับเนื้อเงินยังพอจองได้รีบก่อนได้เลยนะพี่นะ อ่านะครับนี่ครับทองคำทองคำท่านใดชอบแบบอือหือสุดๆไปเลยก็ทองคำไปเลยชุดนะครับทองคำบวกกรรมการเกาะสิบเหรียญนะ นะครับทองคำเงินนวฝาบาททองแดงกรรมการจะเป็นเงินนวฝาบาททองแดงและตะกั่วนะครับโอ้โหสิบเหรียญเหรียญจุใจไปเลย หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทท่านใดชอบแบบชุดใหญ่ก็จัดไปเลยนะพี่นะอ่ะนะครับส่วนท่านใดที่ พี่เบิร์ดถ้าผมอยากจอง นะครับติดต่อทางไหนพี่นะครับนี่ได้เลยพี่ นะครับนี่เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม สาม สามอันนี้มันตาปั๊มนะ <laughs> ตาปั๊มเวลาใครจองชำระเงินผมก็จะ กดลงไปนะครับผมนะอ่านะครับผมนี่นะท่านใดอยากได้ก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม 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 หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับนะครับบางท่านบอกพี่เบิร์ดผมยังไม่รู้เลยว่า ไอ ดี ไลน์ มันจะเข้ายังไง นะนี่ครับพี่โหลด ไลน์ มาใช่ไหม นี่กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ไปนี่ครับรูปบ้านใช่ไหม นะครับไปที่รูปบ้าน นะครับกดที่รูปบ้านตรงนี้นะ นี่นะครับแล้วก็นี่ครับคำรูปคนบวก กดเข้าไปเลย จะมีนี่ครับเชิญ คิว อาร์ Code ค้นหา นะครับแล้วก็มันจะติ๊กอยู่ตามว่า ไลน์ ไอ ดี พี่กดว่าหมายเลขโทรศัพท์แล้วใส่เบอร์ผมไปได้เลย ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม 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 นี่ ค้นหา เจอเลยเข้าไปแชทคุยได้เลยนี่ครับใส่เสื้อเหลืองๆนั่งมึนๆอยู่เนี่ยพี่ นะครับเอออยากได้เนื้อไหนก็ระบุได้เลยนะบางคนบอกพี่เบิร์ด จองก่อนได้ไหมประมาณกลางเดือนจ่ายได้ป่ะพี่ เออเพราะว่าเดี๋ยวจะสิ้นเดือนแล้วเนี่ยโอเคพี่ นะผมก็มีนะก็คือเนื้อเงินเนี่ย มัดจำเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับนวะไม่มีแล้วเนาะฝาบาทมัดจำเหรียญละห้าร้อยทองแดงมัดจำเหรียญละห้าร้อยนี่เห็นไหมผมเขียนให้เสร็จเลยนะ สมมุติพี่จองเนื้อนี้นี้รวมเป็นเงินเท่านี้นะครับค่าจะส่งครั้งละห้าสิบนะครับมัดจำเหลือค้างจ่ายเท่าไหร่ก็ว่าไปบางคนถามพี่เบิร์ดทำไมมีค่าจะส่งนะครับเพราะ รายการจองนะครับเป็นรายการจากทางวัด นะครับอ่าเป็นรายการจากทางวัดคือผมก็เป็นตัวแทนให้นะครับพี่ๆสมาชิกที่แบบ อยากได้แต่ไม่รู้จะไปจองที่ไหนอะไรประมาณนี้นะอ่าอยากได้แต่ไม่รู้จะไปจองที่ไหนผมก็ยินดีนะครับเป็นสะพานบุญให้นะครับแต่ก็ขอขอพี่ๆค่าจะส่งห้าสิบบาทเนาะนะครับอืมเพราะว่าถ้าผมออกเองโอ้โหหลายท่านรู้สึกว่าจะเจ็บหนักนะครับผมนะเฉพาะวันนี้ยอดจองรู้สึกว่าถ้าท่านเทียบเป็นท่านนะ ประมาณ ตกเกือบสองร้อยท่านแล้วนะ นะครับเกือบสองร้อยเลยนะครับถือว่าเยอะมากนะครับแล้วก็ทักกันมาเรื่อยๆเลยนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ นะครับอ่าจำนวนการจัดสร้างเนื้อเงินนะครับก็ตามสั่งจองนะครับผมนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนะครับเมตตาญาติโยมนะครับถ้าพระ นะครับทำน้อยนะครับเพราะรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นที่ลูกศิษย์ลูกหาสาธุชนนะครับ มุ่งมั่นที่อยากจะได้ไว้บูชาครอบครองนะครับอ่าถ้าสร้างสัก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ ป่านนี้ราคาคงบวกไปไกลนะครับหลวงพ่อจะอยากให้ญาติโยมได้เข้าถึงในราคาทำบุญวัดนะครับอ่าก็เลยสร้างตามจำนวนสั่งจองเลยเนื้อเงิน นะครับอ่าอย่างน้อยก็ได้ครอบครองในราคานี้กันนะครับท่านใดที่มาที่วัดก็สามารถจองที่ตู้วัตถุมงคลได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดแบบไม่สะดวกนะครับผมยินดีเป็นสะพานบุญให้มีค่าเพิ่มเติมคือแค่ค่าจะส่ง นะครับต่อรอบบินหรือต่อครั้งก็คือห้าสิบบาทนอกนั้นก็จะเป็นราคาวัดทั้งหมด นะครับเป็นราคาวัดทั้งหมดเนื้อทองคำชุดละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับเนื้อชุดกรรมการนะครับ สองหมื่น บาทเนื้อเงิน สามพันห้าร้อย บาทนวะ สองพัน ฝาบาท หนึ่งพันห้าร้อย ทองแดงหกร้อยแต่นวะเนี่ยเต็มนะครับอ่ะท่านใดที่ต้องการเช่าบูชานะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะทักไลน์มาพูดคุยได้นะครับผมนะเราจะได้ นะครับ ส่งรายละเอียดให้กันเนาะนะครับส่วนท่านใดที่โอนแล้วนะครับเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูสักสักแผ่นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวอย่างให้ดูสักหนึ่งแผ่นเนาะ นะครับว่าถ้าเออพี่เบิร์ดถ้าผมโอนแล้วเนี่ยจะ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 ได้แบบไหนอะไรเงี้ย นะครับผมก็จะส่งให้ทางไลน์นะครับอืม นะครับผมโอนเสร็จอะไรเรียบร้อยปุ๊บ นะครับผมจะลงบิลให้นะครับแล้วก็ส่งให้ทางไลน์ นะครับอืมจะส่งจะส่งให้ทางไลน์เลย หนึ่งเลยนะครับเพื่อเป็น หลักฐานการันตีว่าพี่เช่าจากผมนะครับเพราะว่าผมจะส่งบิลใบจองให้ไปด้วย อ่านะท่านใดแบบ นี่นะครับ บางท่านก็จองทั้งทองคำทั้งหลายๆชุดนะอย่างที่ท่านนี้นะครับนี่ครับ นะครับก็จะจองชุดทองคำชุดกรรมการนะครับนี่ครับใจแล้วผมจะอันนี้ลงชื่อผู้รับก็คือผมเองเบิร์ดนครปฐมนะครับใจแล้วเบิร์ดนครปฐมเบอร์โทรนี่ครับ อ่านะครับนี่ครับ นะครับก็จะลงให้ละเอียดเลยนะครับแล้วก็ ลงที่คอมอีกทีนะครับถึงเวลาพี่จ่ายเงินแล้วพี่รอเฉยๆได้เลยนะถึงเวลาพระออกผมจะส่งให้ตามที่อยู่ที่พี่ส่งให้มานะครับผมนะอ่า นะครับตามนั้นเลยพี่ส่งที่อยู่ให้ที่ไหนมาผมก็ส่งที่นั้นเลยนะครับอ่ะ วันนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่นะครับ ชื่นชอบนะครับในช่องนี้นะครับผมนะร่วมกดไลค์ร่วมกดแชร์กด subscribe กันมาขอบพระคุณมากๆนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดก็กดติดตามไว้นะพี่จะได้ไม่พลาดโอกาสส่วนวันนี้สวัสดีครับ